ก่อนหนึ่งต้องสวัสดีครับอยู่ในช่อง TYTFamily ครับเจอกับผมคนเดิมนะครับพ่อไก่ครับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผมเป็นคลิปในการท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมทุกคนสามารถไปได้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับผมได้ทำการแยกย่อยคลิปมาเพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้เราสามารถไปเที่ยวได้ในวันหยุดสุดสัปดาห์เลยนะทุกคนอาจจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับหลายๆคนนะครับผมในวันหยุดนี้นะครับผมเพื่อเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวนะครับสำหรับคลิปเต็มสามารถไปดูได้นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปไหน ติดตามผมเข้าไปเลยครับผมกับภาพความสวยงามของสถานที่แห่งนี้นะครับผมตามผมไปเลยครับกับTYTหนีเที่ยวครับผมด้วยรถมอเตอร์ไซค์ Honda ADV 160 ของผมนั่นเองนะครับตามผมไปเลยครับทุกคนครับ ก็สวัสดีครับอยู่ช่อง TYTFamily ครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับพ่อไก่คนเดิมครับแต่เพิ่มเติมก็หล่อๆเอาการเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้ทุกคนถ้าเป็นวันหยุดเมื่อไหร่นะไม่หนีเที่ยวก็ซ่อมของนะครับผมแต่วันนี้ก็คือเป็นช่วงของ TYT หนีเที่ยวนะครับผมวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ก็คือครั้งก่อนที่เราทำเรื่องของโบราณสถานนะแล้วก็มีคนชอบทุกคนทางนี้ก็บอกว่าขอให้ญาติไปก็มีคนอยากดูอีกทุกคนนะครับผมไม่รู้ก็คือนะมี FC นะบอกว่าชอบมากครับผมก็เราเดี๋ยวผมว่าจะไปทำอีกนะวันนี้ก็จะไปทำที่ไหนกันผมจะไปใกล้ๆบ้านผมไม่ต้องไปไกลนะก็คือที่สระบุรีนี่เองนะครับผมหลายคนคงอาจจะยังไม่เคยทราบสถานที่ของสระบุรีก็มีโบราณสถานเหมือนกันเนี่ยทุกคนดูนะเดี๋ยวให้ดูอะไรทุกคนด้วยนี่ มีนี่เขาให้เอานี้คุณนะคุณแม่คุณแม่นะเขาบอกว่านี่อันนี้ตัวแทนเขาเอาน้องกบไปเที่ยวด้วย มัดแขนด้วย <laughs> โอเค ก็นะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วเดี๋ยวเตรียมของวันนี้ฉุกละหุกเหลือเกินนะครับผมบอกตรงว่าหลายอย่างมากเลยก็เดี๋ยวจะไปแล้วก็นะแม่นัดมีบัตเจ็ตต้อง
พ่อไก่คะ
อ้าว ทุกคน <laughs>
เงินพ่อไป500 บาทแม่ก็เลยคิดว่ามันน้อยไป แม่ช่วยพ่อประหยัดนี่ค่ะ เตรียมข้าวเหนียวไว้แล้วหนึ่งกระติก
โอ้โหทุกคนดูดิ
หนึ่งกระติบหนึ่งกระติบ
ข้าวเหนียวกับอะไรเนี่ย
ปลาร้าสับ
น้ำตาจะไหลทุกคน <laughs> โอเคเดินทางเดียวครับเขากะจะไม่ให้ผมใช้ตังค์เลยให้เขาคงจะให้ผมเติมน้ำมันอย่างเดียวทุกคนดูนี่ โอ้โหข้าวเหนียวใหม่ๆเนี่ยข้าวเหนียวบ้านๆเลยเนาะ
เต็มกระติกเต็มกระติบค่ะเต็มอะไรกระติบกระติบอ่ะไปได้ กินให้หมดนะคะ
โอ้โหทุกคนเบาหวานคงขึ้นนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเดินทางดีกว่าครับ
ขับรถดีๆ
ก็นะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่สระบุรีใกล้ๆบ้านเราเองนะครับผมระยะไม่ไกลทุกคนประมาณ100 กว่าโลนะครับผมก็ไปดูโบราณสถานของสระบุรีกันนะครับผมจะบอกว่าวันนี้คงจะจุกแน่นอนเพราะว่าได้ข้าวเหนียวไป1กระติบพร้อมปลาร้าสับอีก1กระปุกนะครับผมโอเคครับก็นะครับผมหวังว่านะครับก็คงจะสนุกสนานกันนะคลิปนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปกับผมเลยนะครับที่สระบุรีครับผมว่าดูว่ามีสถานที่โบราณอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะนำเสนอและพาไปเที่ยวนะครับทุกคนครับแต่ก่อนไปเดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนนะครับแม่กะไม่ต้องให้ใช้อย่างอื่นเลยนะครับผมเติมน้ำมันอย่างเดียวอ๋อตามนั้นแหละครับผม ทุกคนตอนนี้ก็เติมน้ำมันไปนะครับประมาณ231 บาทนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันเลยทุกคนก็นะมาแวะมาเติมน้ำมันนะที่ปั๊มนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางเดี๋ยวผมขออนุญาตเซตเรื่องของระยะทางกันก่อนนะว่าเราจะเดินทางไปวันนี้ประมาณกี่กิโลเมตรนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเซต ระยะทางกันก่อนครับผมมา ก็แล้วทุกคนนี่ไงก็มีน้องกบมาด้วยเมียให้เอามาด้วยนะทุกคนโอ้โหนะครับผมเราเซตระยะทางก่อนนะครับ ไปครับเดินทางกันดีกว่าทุกคนไปครับเดี๋ยวร้อนแล้วตอนนี้ผมออกสายมากเลยทุกคนไปครับก็ทุกคนผมก็นะทำการนะครับตั้ง GPS ครับแล้วก็จริงข้อมูลพวกนี้ผมหาหมดแล้วเราสถานที่ โบราณสถานของสระบุรีมีอะไรบ้างผมหาหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเราจะตั้ง ที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดหนองโนเหนือทุกคนอยู่อำเภอเสาไห้นี่เองนะครับผมก็ขับพิมพ์คำว่าวัดหนองโนเหนือนะครับ ก็ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่วัดหนองโนเหนือนะครับทุกคนนะฮะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง10นาทีทุกคนระยะทางประมาณ67กิโลครับเดี๋ยวเดินทางไปเลยครับผมไปที่สระบุรีครับไปครับ ไปเลยทุกคนก็เราก็เดินทางกันนะครับผมเดินทางสายมากๆทุกคนวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับผมหาที่กินข้าวก่อนทุกคนบอกตรงว่าหิวมากๆเลยแล้วบอกตรงก็นึกถึงอะไรกระติบข้าวเหนียวที่แม่นัทเขา เอามาให้เรานะครับผมก็เลยก็จะหาทางนะครับผม ข้างทางมันจะมีพวกหมูย่างแล้วก็อะไรพวกนี้นะเยอะแยะมากเลยครับระหว่างทางที่เราไปสระบุรีทุกคนเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนผมซื้อนะครับผมหมูย่างนะไปกินกันแล้วคนนะเดี๋ยว <laughs> ผมไปนั่งกินข้าวกันก่อนนะครับกับหมูย่างข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วปลาร้าครับผม <laughs> สุดยอดครับทุกคนไปครับกินข้าวก่อนครับหิว วันนี้ครับก็เราซื้อหมูครับนี่ก่อนครับผมบอกว่าผมอยากกินจริงนะ สแกนสายล่ะนี่บอก ทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับผมจะเข้าไปพักที่ PT Max Camp นะครับไปนั่งทานข้าวชิวๆที่ ปั๊มหน่อยสักหน่อยแล้วก็นั่งล้าง ลงล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อยครับเพราะว่าเดินทางมาได้สักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปทานข้าวกันก่อนดีกว่าครับทุกคนครับ ก็ทุกคนเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับผมก็มาแวะมาตรงแถววังน้อยทุกคนก็มานั่งทานข้าวก่อนเมื่อกี้จะไปปั๊ม PT แล้วตอนนี้คนเต็มมากเลยนะครับผมก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ตามเนี่ยทุกคนเนี่ยดูนะเนี่ยที่เขาเรียกที่ศาลารอรถอ่ะทุกคนดูดิในบรรยากาศอ่ะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ผมมานั่งกินข้าวหน้าโรงเรียนวังน้อยวิทยา โรงเรียนวังน้อยนะครับพนมพงศ์พิทยาทุกคนเนี่ยตรงนี้เนี่ย ขออนุญาตมาอาศัยกินข้าวแป๊บนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้ทุกคนดูด้วยอาหารที่ภรรยานำมาให้ข้าวเหนียวน้ำจิ้มเขาเรียกนะปลาร้าบองไว้กินปลาร้าแล้วก็ผมซื้อหมูเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับผมแล้วก็จะเดินทางกันเลยนะครับทุกคน ขออนุญาตกินข้าวก่อน ทุกคนครับผมว่าความสุขมันอยู่ทุกที่นะครับไม่ว่าที่ไหนเราก็มีความสุขได้อาหารมื้อนี้ถึงแม้มันจะไม่เลิศหรูก็ตามนะครับแต่ผมว่ามันอร่อยมากๆเพราะว่าแม่นัทเขาตั้งใจที่จะทำมาให้เรากินนะครับระหว่างทางนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำรู้สึกว่ามันอร่อยนะทุกคนนะแล้วโดยบรรยากาศข้างๆมันเย็นมากๆแล้วก็ถึงแม้มันจะเป็นริมถนนก็เถอะนะผมว่านะมันมีความสุขทุกที่มันมีความสุขได้ครับมันอยู่ที่เราเองว่าจะเลือกมันจะสุขหรือจะทุกข์แค่นั้นเองถ้าเราแบกมันไว้มันก็หนักครับผมแต่ถ้าเราปล่อยมันวางลงนะครับลงแล้วยืนชมกับมันนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าความสุขครับทุกคนก็เป็นกำลังใจทุกคนนะบรรยากาศดีมากสำหรับตรงนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวจะเดินทางกันต่ออิ่มแล้วก็จะไปแล้วนะครับทุกคนครับโอเคครับผมไปกันต่อครับ หลังจากที่ผมทานข้าวอิ่มแล้วทุกคนเราก็จะเดินทางไปที่วัดโนนเหนือกันเลยแต่ทุกคนครับผมมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่จะนำเสนอให้ครับอันนี้ผมไม่ได้มาอะไรนะครับทุกคนผมรู้สึกว่าผมนะครับผมมีเหตุการณ์ก็คือผมขับรถไปได้ระยะหนึ่งนะทุกคนนะครับผมก็อีกประมาณสัก30 กิโลถึงสระบุรีแหละผมได้ไปเจอคนข้างทางนะครับที่เขาเข็นมอเตอร์ไซค์โดยปกติเราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราเห็นคนเนี่ยต้องไปถามว่ามีอะไรให้เราช่วยไหมน้ำมันหมดหรือเปล่าครับทุกคนครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมได้มีโอกาสได้ช่วยพี่คนหนึ่งไว้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน พี่ น้ำมันหมดเหรอ ไปช่วยยันเปล่า
ผมไม่ไกลนะพี่
อะไรนะ
ผมไม่ไกลนะเนี่ย
จะยันไปปั๊มมาล่ะ
ผมจะไปสระบุรี
ผมจะยันให้ไปตรงปั๊มเนี่ยน้ำมันหมดเหรอ
เงินผมก็ไม่มี
ฮะ
เงินผมก็ไม่มี
เงินไม่มี
ครับ
เอาเถอะเนาะ
เหลือน้ำมันผมเหลือนิดเดียวผมไปผมอยู่มาตั้งไกลแล้ว
ไปมายังผมให้ไปแล้วพี่ไม่รู้ยังไงแล้วเจ้าที่นะ
ครับผม
ไป
ผมไปอีกครับ
เรื่อยๆคือจริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอัดวิดีโอนะคนเพราะว่าผมเปิดวิดีโอหน้ารถเนี่ยเพื่ออัดเส้นทางนะครับแต่พอดีเผอิญไปเจอพี่เขานะครับผมก็ถามเขาว่าพี่น้ำมันหมดหรอแกบอกว่าแกพอยังมีครับแต่แกต้องประหยัดและ save ไว้เพราะว่าแกจะต้องข้ามขึ้นบนเขาทุกคนเพื่อจะไปเลยสระบุรีไปอีกแล้วแกจะบอกว่าแกไม่มีเงินติดตัวผมเดชะบุญครับวันนั้นผมแซงแม่น้ำมา100 บาทครับผมก็เลยเอาเงินของผม100 บาทให้แกไปแต่ผมบอกเลยนะครับว่าพี่จะหลอกผมหรือไม่หลอกผมไม่ว่าหรอกแต่ผมถือว่าผมได้ทำบุญช่วยพี่แล้วนะก็ยังไงก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เอาเงินนี้เติมน้ำมันและอีกครึ่งหนึ่งขอให้พี่ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะเพราะตรงว่าตอนนั้นอากาศร้อนมากๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ผมก็ยันแกมาสักระยะหนึ่งเพื่อจะไปถึงให้ใกล้ปั๊มที่สุดนะเพราะเราสงสารแกอากาศมันร้อนจริงโอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนผมว่าวันนี้ได้รู้สึกว่าได้ช่วยแล้วได้อิ่มใจด้วยทุกคน รู้สึกอิ่มใจนะและเราได้มีโอกาสได้ช่วยเขานะทุกคนนะถึงแม้จะมีเงินแค่100 บาทนะผมมีเงินสดแค่100 เดียวตอนนั้นนะโอ้ชีวิตเนาะไปครับ ไป
เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปโชคดี
ผมไม่ได้โกหกหรอกผมจริงๆ
ไม่เป็นไรโกหกไม่โกหกไม่เป็นไรเราถือว่าผมได้ช่วยแล้ว
ครับผม
โอเคนะโชคดีพี่โชคดี
ครับผม
เติมน้ำมันแล้วไปกินข้าวซะ
คุณแจ
ไปโชคดีครับ ก็ทุกคนเราก็มาถึงวัดหนองโนเหนือนะครับผมบรรยากาศวงตรงว่ากว้างมากๆวัดเงียบมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะที่ผมมาคือวันอาทิตย์นะครับผมก็อยู่ในที่ก็อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับผมก็มากันได้นะครับผมเป็น วัดแห่งนี้ได้เป็นโบราณสถานแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศของพระอุโบสถก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะสวยงามมากๆผมเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับและเข้าไปนะผมบอกตรงว่าโบสถ์สวยจริงๆทุกคนครับผมเดินไปแวบมาดูรอบนึงแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับกับวัดครับผม นี่ครับผมก็เป็นวัดเป็นโบสถ์ของหลวงพ่อ ม่วงแร้งนะครับผมก็บรรยากาศตอนนี้เย็นทุกคนนะครับนี่คือรอบพระอุโบสถนะครับ ทุกคนอันนี้อุโบสถไม่ใหญ่นะทุกคนนะ เล็กๆนะครับผมแต่ว่าภายในผมพ่อสวยมากๆเลย นะครับ นี่ครับดูบรรยากาศกันก่อนนะครับผมตอนนี้เย็นนะเย็นจริง นะครับ นี่ครับผมโบสถ์หลวงพ่อนะครับผม ก็นะครับประตูก็ไม่สูงนะประมาณผมนะครับผมเล็กๆนะครับผมก็นี่ครับพระอุโบสถประมาณนี้นะทุกคนเขาก็บำรุงแล้วก็ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม มีภาพเขียนสีด้วย นะครับเพราะว่าเขียนสีสวยมากด้านในเป็นหลวงพ่อครับผมนี่ครับผมหลวงพ่อม่วงแร้งนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะหลวงพ่อกันดีกว่าแล้วก็ชมภาพบรรยากาศด้านในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเค
วัดหนองโนเหนือตั้งอยู่ที่เลข 68 หมู่ที่ 3 อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีครับ วัดหนองโนเหนือเป็นวัดเก่ามีอายุมากกว่า 200 ปีแล้วครับ เดิมชื่อวัดบูรณสามัคคี เมื่อราวๆปีพุทธศักราช 2363 ได้ย้ายสถานที่ตั้งจากวัดที่รกร้าง มาตั้งอยู่บริเวณใกล้หนองน้ำครับ เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหนองโนเหนือครับ จนถึงปัจจุบัน สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายครับได้รับพระราชทานวิสุงคสีมาครั้งแรกครับ ในปีพุทธศักราช 2373 และครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2541 ครับ มีพื้นที่ขนาด 5 ไร่ 2 งาน 86 ตารางวาครับผม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์ครับ นามว่าหลวงพ่อม่วงแร้ง เป็นนามที่ชาวบ้านเรียกขานกันในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เป็นพระพุทธรูปหินทรายสีแดงครับ รูปแบบศิลปะอู่ทองในสมัยอยุธยา ประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยครับผม ประดิษฐานในพระอุโบสถหลังเก่าครับของวัดโนเหนือนี่เองครับ จากคำบอกเล่าของชาวบ้านว่า เดิมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์ในประดิษฐานอยู่วัดล้างครับ สมัยนั้นได้เกิดโรคระบาดผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก พระสงฆ์และชาวบ้านก็ได้อพยพออกไปอาศัยที่อื่นครับทำให้วัดโคกม่วงแร้งครับกลายเป็นวัดล้าง ครั้งพอชาวบ้านหนองโนเหนือเดินทางไปถึงและทำพิธีอัญเชิญก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ จึงอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์มาประดิษฐานไว้ในพระวิหารหรือพระอุโบสถหลังเก่าครับ เรียกชื่อหลวงพ่อทั้งสององค์ว่าหลวงพ่อม่วงแร้ง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2373 เป็นต้นมาครับ และจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับผม หลวงพ่อม่วงแร้งเป็นที่เคารพสักการะบูชาและกราบขอพรของชาวบ้านและบุคคลทั่วไปครับ เมื่อบุคคลใดที่มีความทุกข์ร้อนหรือประสบปัญหาต่างๆครับ ก็พากันมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อม่วงแร้งครับ ครั้นเมื่อได้รับความสำเร็จตามประสงค์แล้วนี้นะครับ ก็จะนำขนุนสุกเป็นเครื่องสักการะบูชามาถวายเป็นการแก้บนตราบมาจนถึงณปัจจุบันนี้เลยครับผม วัดหนองโนเหนือยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากครับ จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดหนองโนเหนือสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นจิตรกรรมสกุลช่างหลวงครับ หรืออาจจะเป็นช่างที่ได้รับการฝึกฝนจากกรุงเทพ เป็นงานศิลปะในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงที่ 5 ลักษณะเด่นของจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดหนองโนเหนือนั้นนะครับ มีการใช้สีวนาเย็น ส่วนอาคารครับใช้สีขาวตัดด้วยสีแดง ลักษณะเด่นของจิตรกรรมฝาผนังแห่งนี้ก็คือนะครับการเขียนวรรณกรรมเรื่องจันทโครบ ซึ่งไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อนครับผมรวมไปถึงการเขียนภาพวิถีชีวิตชาวบ้านในพื้นที่ที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาวบ้านทั้งในด้านชาติพันธุ์การแต่งกายและคติความเชื่อต่างๆครับผมก็ดูสวยงามมากๆครับก็ลองมาแวะเวียนขอสักการะหลวงพ่อกันแล้วก็มาชมจิตรกรรมฝาผนังกันนะครับสำหรับวัดหนองโนเหนือนี้นะครับมีความเชื่อและประเพณีที่สืบต่อกันมานะครับในการที่จะมาขอพรหลวงพ่อม่วงแร้งของพระอุโบสถแห่งนี้นะเขาบอกว่าถ้าใครก็ตามที่ขอและประสบความสำเร็จนะครับในการแก้บนเขาจะนำขนุนถวายหลวงพ่อเพื่อเป็นการแก้บนนะก็เป็นประเพณีที่น่ารักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะหลวงพ่อม่วงแร้งทั้งสององค์นี้มีอายุกว่า700 ปีแล้วทุกคนนะครับผมลองมาสักการะบูชากันดูนะครับทุกคน
ก็ วันนี้ผมมานะครับเป็นวันหยุดนะรู้สึกว่าผมมีพี่คนหนึ่งครับมาไหว้กับผมเมื่อกี้ผมก็ตกใจแล้วทุกคนนะก็ บรรยากาศวัดเงียบจริงๆนะครับมากันได้ลมเย็นตอนนี้ลมเย็นนะครับผมมาครับเพราะวันหยุดนะครับผมมากันได้ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองขับรถไม่ไกลครับทุกคนนะครับมาไหว้หลวงพ่อกันนะครับขอพรนะ ถ้าเขาบอกว่าที่นี่ถ้าเกิดขอพรสำเร็จแล้วเนี่ยก็คือจะมีการแก้บน โดยการใช้ขนุนหรืออะไรสักอย่างทุกคนมาถามกับพี่ที่เขาอยู่ในวัดได้นะครับ โอเคเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยครับทุกคน
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TYTFamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ไปให้พวกเราลงคลิปใหม่ๆ